สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็พบกับผมสัน.บางคลานอีกแล้วนะครับ มีพระมาให้ชมกันอีกแล้วนะครับ เป็นราคาแบ่งปันนะครับ ทุกองค์นะครับ ราคาแบ่งปันทุกองค์นะครับ นะไม่ได้ นะครับ ก็เอาคนที่ชอบที่ใช่นะครับ ดูให้เป็น ดูให้ชอบนะครับ แล้วค่อยทักมานะครับ แล้วขอคนพร้อมปิดนะครับ อย่าปิดเล่นๆนะครับ บางทีผมโดน นัดวันนู้นวันนี้นะครับ ก็เยอะเหมือนกันนะครับ ก็เอาแบบคนชอบจริงๆนะครับ เอาคนชอบจริงๆ และใช่จริงๆนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูนี่ครับนะ เดี๋ยวมาดู หลวงพ่อเงินนะครับ วัดบางคลานนะครับ พร้อมเลี่ยม ทองนะครับ เลี่ยมทอง หนาๆนะครับ นี่ นะครับ เนื้อเหลืองอมเขียวนี่ครับ ดูครับ นะ นี่ครับ เนื้อเหลืองอมเขียวนะ นี่ครับ นี่ อันนี้เป็นพิมพ์ นิยม เป็นพิมพ์นิยมนะครับ เป็นพิมพ์นิยม นิยมนี่จะมีสองพิมพ์ พิมพ์ A พิมพ์ B นะครับ มีมือกับไม่มีมือ อันนี้องค์นี้มีมือนะครับ มีมือก็เป็นพิมพ์ B นะครับ แต่ การเล่นหาก็เท่ากันนะครับ เท่ากันนะครับ เล่นหาเท่ากันนะครับ เนี่ยเหลืองอมเขียวนะครับ ดูครับ นะครับ ดูให้เป็น ดูให้ชอบ ดูให้ใช่ นะครับ แล้วค่อย ทักผมเข้ามานะครับ ดูให้ชอบให้ใช่นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับ นี่นะครับ นี่ดูให้ชอบให้ใช่นะครับ พร้อมเลี่ยมทอง นะครับ เลี่ยมทอง หนาๆนะครับ นี่ โอเคนะครับ เอาคนที่ชอบที่ใช่นะครับ โอเค นะครับอ่า อ่ะเดี๋ยวมาดูนี่ต่อเลยนะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับ ลง นะครับ ลง ลงรัก ลงรักนะครับ ลงรัก องค์นี้ลงรักนะครับ ลอกรักออก นะครับนะสภาพ ก็ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ และขอบ ตลับนี่ ตลับนะครับ ตลับทองนะครับ ตลับทองลงยานะครับ ด้านหน้านี้ลงยานะครับ ลงยานะครับ งานเก่าครับ งานเก่า ครับ ลงยางานเก่านะครับ นี่ครับ ดูลักครับ ลักที่ติดอยู่นะครับ ลอกไม่หมดนะครับ ออกดำๆนะครับ ดำๆนะครับ นี่ครับ องค์นี้นะครับ ใครอยากชมนะครับ ผมมีภาพเพิ่มเติมให้ อันนี้ให้ดูประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวมันจะเสียเวลานะครับ ให้ดูประมาณนี้ครับ นี่ นะครับ นี่ครับ คราบลักนะครับ มีลักนะครับ มีลักติดนะครับ นะครับพร้อมตลับทองหนึ่งใบ นะครับตลับนี่ก็สิบสี่กรัมนิดๆนะครับเกือบสิบห้ากรัม นะครับทอง นะครับบาทหนึ่งก็ห้าหมื่น ห้าหมื่นนิด ห้าหมื่นหนึ่งนะครับ อันนี้อยู่ที่ประมาณกรอบนี้อยู่ที่ประมาณสี่หมื่น สี่หมื่นหก นะครับเฉพาะกรอบนะครับ นี่ครับ นะครับสภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเผื่อมีท่านใดชื่นชอบนะครับ โอเคนะครับ มาดูนี่ครับต่อเลยครับ หลวงพ่อเดิมนะครับพิมพ์ C นะครับพิมพ์ C พร้อมนะครับนะตลับงานเก่า นะครับเลี่ยมโบราณนะครับ มีงานโบราณนะครับ นี่ครับ งานโบราณนะครับ นี่ ครับงานโบราณครับทองเก่าครับ นี่ทองเก่านะครับ ทองเก่าโบราณนะครับ นี่ ครับ อาจจะเป็นเพชรพวกเพชรรัสเซียอะไรประมาณนี้นะ นะครับนะ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวให้ดูครับ ครับตาลึกครับ เส้นหน้าผากคมกริบเลยครับ ดูครับ เนื้ออัปปาก้านะเนื้ออัปปาก้า นะครับนี่ รอยตะไบข้างนะครับนี่ นี่ครับรอยตะไบข้างครับ นี่ครับพิมพ์ C ครับพิมพ์ C มี A B C นะครับ เส้นหน้าผากนะครับเส้นท้ายทอย สี่เส้น นะครับ ดูจานครับมีจานนะครับ มีจานนะครับ ขอภาพเพิ่มเติมได้นะครับผมมี ภาพให้ชมนะครับ เพื่อมีท่านใดชื่นชอบ นะครับ โอเคนะครับ ผ่านไปนะครับเดี๋ยวมาชม หลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินนะครับอันนี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับนี่เก่ามาก นะครับนี่เหลืองนะฮะเหลืองอมเขียวนะครับอันนี้คาบตะกันนะครับพระแนวใช้ นะครับพร้อมเลี่ยมทอง นะครับพร้อมเลี่ยมทอง นะครับ เก่านะครับนี่ โอเคนะครับ เอาคนที่ชอบที่ใช่นะครับนะแล้วค่อยทักมานะครับ คนที่ชอบที่ใช่แล้วทักมานะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูทีเด็ดครับวันนี้ นะครับทีเด็ด ของวันนี้เลย นะครับนี่ ตลับเพชรนะครับตลับเพชรนะครับใส่สมเด็จกำลังสวยนะครับกำลังสวยนะครับนี่ นี่ครับ นะครับทองนะครับ นะครับ นี่ นี่เพชรนะครับนะ เพชรเม็ดใหญ่ด้วยครับนะ นะครับ ใบนี้เกือบแสนนะครับเกือบแสน นะครับนะ หย่อนนิดๆนะครับ เกือบแสนนิดๆหย่อนนิดๆนะครับรวมเพชรแล้วนะครับ นะรวมเพชรแล้วเพชรเม็ดใหญ่ด้วยครับ นะ นะครับ ประมาณแสนหนึ่งนะครับผมเอาแสนหนึ่งครับใบนี้นะใครอยากได้นะครับ นี่ ใส่ สมเด็จได้ทุกรุ่นเลย นะครับวัดเกต สมเด็จวัดระฆังนะครับเปิด นะครับหน้ามันจะฟ้างนะครับมองเห็น นะครับมองเห็นได้ ได้ได้หมดเลยนะครับ ครับมองเห็นได้หมดเลยนะครับอ่าเดี๋ยวแกะให้ดูวัดเกตชโยนะครับองค์นี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับขอคนพร้อมปิดนะครับนะ ขอคนพร้อมปิดนี่ วัดเกตชโยนะครับพิมพ์เจ็ดชั้นนิยม อ่าพิมพ์เจ็ดชั้นนิยม องค์นี้ผมเคย ไลฟ์ไปนะครับคลิปก่อนนะครับคลิปก่อน ครับมีต่อกันค่อนข้างเยอะนะครับเนื้อเก่านะครับเนื้อเก่ามีกระเทาะนี่ครับนี่ครับตามสภาพแต่ไม่มีหัก นะครับไม่มีหักนะครับ ตามสภาพไม่มีหักนะครับ นี่ เก่าครับ นะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอ่าเดี๋ยวมาดูนี่ ต่อเลยนะครับนะครับปิดตา หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับนี่ พร้อมตลับเงินนะครับ พร้อมตลับเงินนะครับ หนึ่งใบนะครับ เดี๋ยวแกะให้ชมกันนะครับเดี๋ยวแกะให้ชมกันนะครับ นะครับจะได้จบจบนี่ นะครับเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับหลวงพ่อแก้วนะครับนี่ครับเนื้อแตกออกแตก นะครับหลวงพ่อแก้วนะครับ เอาคนที่ชอบที่ใช่นะครับนี่ครับ หลังแบบครับหลังแบบ เนื้อโอ้โหสุดยอดครับ เนื้อสุดยอด ก็อย่างที่บอก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามกัน ถามไถ่กันอยู่เรื่อยนะครับขอบคุณมาก นะครับ นี่ ถามไถ่ว่า พี่ไม่ลงคลิปแล้วเหรอ นะครับบางคนไม่เห็นนะครับผมลงไป บางคนไม่เห็นนะครับ บางทีอาจจะโดนปิดกั้นนะครับนะ YouTube อาจจะปิดกั้นนะครับ ก็พิมพ์เข้ามาดูได้นะครับ พิมพ์ชื่อสันบางคลานนะครับเข้าไป YouTube แล้วก็พิมพ์ชื่อสันบางคลานนะครับเข้ามานะครับจะจะง่ายนะครับ นี่ครับหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับ โอเคนะครับ อ่าผมมีทีเด็ดนะครับวันนี้ นะครับหลวงปู่บุญนะครับนี่ลักดำ ครับทองหนา ครับทองหนา นี่ครับทองหนาทองนี่ทำเกือบ สองหมื่น แล้วครับ สองหมื่น นะ สองหมื่น นิดๆนะครับ นะเจ้าของบอกทำมา สองหมื่น นิดๆครับเลี่ยมสวย นะครับทองหนานะครับเป็นหลวงปู่บุญนะครับนะนี่ครับ นี่ นะครับห่วงสามห่วง นะครับลักดำเก่านะครับ นี่ครับ ดำเก่าครับดูง่ายครับ ดูดูง่ายครับ อย่างที่บอกนะครับ ขอคนพร้อมปิดนะครับ ขอคนพร้อมปิดนะครับ นี่ครับโหลูกใหญ่นะครับไม่ใช่เล็กๆนะครับ นะครับ นี่ ทองหนาครับทองหนานะครับ นะครับดูครับ นะ โอเคนะครับโอเคนะครับก็อย่างที่บอกนะครับขอคนพร้อมปิดนะครับ ขอคนพร้อมปิดนะ ขอคนพร้อมปิดนะครับ อย่างที่เคยบอกไว้นะครับนะ ราคาผมเปิดท่านปิดนะครับนะฮะผมเปิดท่านปิด สำหรับวันนี้ผมสันบางคลานนะครับขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ